กลับมาชมกันต่อนะคะกับเกมการแข่งขันในคู่สุดท้ายของวันนี้ค่ะประเภททีมหญิงนะคะสุพรีมชลบุรีอีเทคค่ะพบกับทาง Perfect RSUVC ค่ะ เริ่มเกมนะคะ ได้ก่อนค่ะสุพรีมจังหวะบอลสั้นของวัชริยาค่ะ ตีไปสกิดบล็อกลุงรุไทยลงนะคะ พอได้กนิกาสวัสดมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะโปรเฟกอลิสาวางห้ามมาก่อน สุพิมให้กนิกาอาจมาแล้วเป็นแต้มค่ะ ลงมาเสิร์ฟค่ะวิภวี พอได้ค่ะบอลแรกโอ้แต่ว่าจังหวะไม่ได้ สุพิมให้บอลสั้นค่ะปลื้มจิต นี่ค่ะจังหวะตีมา โอ้ยืนถูกที่ค่ะรุจิสยาแต่ว่าบอลมาค่อนข้างเร็วนะคะ5-9ค่ะ3 เมตรอัดมาโอ้โหเหนียวค่ะโปรเฟก สุวินาสะบัดใส่ฉลับบล็อกแล้วลงอีกค่ะ เกวลินค่ะเซิร์ฟ บอลแรกสวย ให้วิภวีอัดมาโอ้ยังเหนียวค่ะโปรเฟก สุวินาตีวางลึกเก็บได้ค่ะ ยกหลังมาที่มาริกา จิสยาเก็บได้แล้วสุวินาสวนลูกนี้ข้างหลังยังเก็บทันครับ สุพิม โอ้ระวังข้ามมาลูกนี้กลายเป็นแต้มค่ะมาริกา ไม่ตีวางมา เป็นเกวลินกับทางอลิสานะคะ บอลแรกพอได้ตีมาลูกนี้สุพิมยังเก็บทัน3 เมตรมาริกาอาจจะแลบบล็อกลงไปค่ะ12-22มาอีกที ตีวางข้ามมา โปรเฟกให้ทัดดาวอัดลูกนี้โอ้ยไปลงข้างหลังค่ะ รับแต้มมาอีกแล้วนะคะ บอลแรกล้นโอ้โหแล้วเคาะลงไปค่ะมาริกา รับบอลแรกมาล้นค่ะรุจิสยาแล้ว ตรงนั้นมีมาริกาอยู่นะคะเคาะลงไป เล่นกันใหม่ค่ะ มาริกาอาจ ลูกนี้ใส่บล็อกแล้วหลุดออกข้างไปนะคะ เอาชนะไปได้ก่อนในเซตแรกค่ะสำหรับทางสุพรีมชลบุรีอีเทคนะคะ25-14 คะแนนค่ะนำก่อนค่ะ1-0ได้เสิร์ฟก่อนนะคะสุพรีมโดยโสระยาค่ะ เอ้าเราได้แต้มแรกก่อนนะคะโปรเฟก เสิร์ฟอีกครั้งค่ะวิภาวี สวยค่ะบอลแรก โอ้เราอัดมาลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะ บอลสั้นไม่เต็มมืออยู่ที่โปรเฟก3 เมตรสุธินาติดบล็อก บุกอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่อลิสา ยังเก็บได้ค่ะสุภัตตา มาริกาจาก3 เมตรรองทันค่ะโปรเฟก ให้ทัดดาวติดบล็อกยังเหนียวค่ะ ทัดดาวอีกทีโอ้วางลึกมายังรองได้ ยังอยู่ค่ะ สุธินาจาก3 เมตรอัดฉลับบล็อก แล้วสวนคืนมาค่ะสุพีมโอ้โหวางไปถึงข้างหลังค่ะเป็นกันนิกานะคะนี่ค่ะข้างหลังนี่โล่งเลยค่ะ แซงค่ะตอนนี้สุพีม 19-18เอาค่ะคราวนี้วันแรกได้ สุพินาได้ค่ะลูกนี้ ดูมุมนี้นะคะ นำอยู่ 21-20 ค่ะโปรเฟกนัชนันเซิร์ฟ สวยค่ะบอลแรก วิภาวีจากแดนหลังโอ้ตีวางลึกไปถึงข้างหลังค่ะ เสิร์ฟลึกเอาบอลแรกไม่ดียังข้ามไปได้ค่ะลูกนี้ ได้สวนค่ะสุธินาอาจฉลับล็อกไปค่ะโอ้กลับมาตีเสมอค่ะโปรเฟก23 เท่ากัน 23 เท่ากันค่ะ บอลแรกห่างไปหน่อยวิภาวีหยอดมาเก็บได้ค่ะโปรเฟก ตั้งมาให้สุทธินาวางลึก รับล้น แต่ยังอยู่ที่โปรเฟก สุธินาอัดมาอีกทีอ้าวค่ะสุพิมเก็บได้ วิภาวีบิดมาลูกนี้ฉลับบล็อกลงไปค่ะ ตอนแรกสวยอลิสาอัดมาโอ้ล้นมาที่โปรเฟกดูอีกครั้งค่ะ เปลี่ยนมาที่สุทธินา ต้องเน้นๆนะลูกนี้ไปลงข้างหลัง24 เท่ากันค่ะ ทำคะแนนไป10 คะแนนแล้วนะคะ วิภาวีอัดจะแลบล็อกโอ้ มาไม่ทันค่ะ 25-24 ค่ะอลิสาวางลึก เกี่ยวไม่อยู่ค่ะมาริกา ลุงไทยเสิร์ฟ ยกมาที่วิภาวี ยกมาข้างหลังนี่ ตีเน้นๆค่ะ เอาเสิร์ฟมาลูกนี้กลายเป็นดีเฉยค่ะโอ้ชนะไปเลยค่ะสุพีมเซตที่2นะคะ 27-25 ค่ะใช้เวลาไป33 นาทีค่ะกับเกมในเซตที่2 ชมกันต่อค่ะ เราแต้มแรกนี่ได้ก่อนเลยค่ะสุพีมจังหวะตีของทางวรัญญานะคะวรัญญาเสิร์ฟ ทัดดาวอัดมาร้องได้ค่ะสุพีม โอ้โหสวนลูกนี้ มาดูอีกครั้งค่ะ มาแรงค่ะไม่ทันตั้งตัว ดวงฤทัยลงมาเสิร์ฟ โอ้โหเสิร์ฟ ace ค่ะลุงฤทัย จี้มาเหลือ1คะแนนอีกแล้วค่ะ 16-17แล้วได้ใส่เน้นๆเหมือนกันค่ะวรัญญาทีม
สุพรีมชลบุรี อีเทคขอเปลี่ยนตัว หมายเลข 6 ออก หมายเลข 13 เข้า
ไหลมาเป็น 17-18 ค่ะ นันที่นาอัดมาลูกนี้ไปติดบล็อกค่ะ 22-20 บอลสั้นมาไม่เต็มเท่าไหร่เอ้า <laughs> ลิสาเสิร์ฟมาห่างไปหน่อยค่ะบอลแรก เราอ่านลูกนี้ โอ้เหมือนจะตีติดไปเองค่ะกนิกา เสิร์ฟต่อค่ะลิสา แรกได้ค่ะขวางสั้นมาไม่ค่อยเต็มมือเท่าไหร่ ทีนาสวนมาลูกนี้ ล้นบุกอีกครั้งโปรเฟกให้ทัดดาวอาจแล้วลงค่ะเรียบร้อยค่ะ โอ้เอาชนะไปได้ในเซตที่3ค่ะสำหรับทางโปรเฟกนะคะ
ผลการแข่งขันในเซตที่
25-21 ค่ะ
3 ทีมสโมสรวอลเลย์บอลโปรเฟคอาร์เอสยูวีซีชนะทีมสโมสรวอลเลย์บอลสุพรีมชลบุรี
ไล่มาเป็น 1-2 ค่ะทางโปรเฟกไอซ์ UVC ชมกันต่อนะคะ ต้องแก้ไขค่ะ นาฬิกาตีมาลูกนี้ยังรองได้ค่ะโปรเฟก3 เมตรจากทัดดาวโอ้แล้วดึงไม่อยู่ค่ะสุภัตตา กนิกาค่ะลงมาเสิร์ฟ สวยค่ะบอลแรก ทัดดาวอาจฉลับบล็อกยังเกี่ยวทันค่ะมาริกา สุภัตตาต้องขวางข้ามมาก่อน มาจาก3 เมตรลูกนี้ยังเก็บทันค่ะสุพิม สุทัตตาบิดคืนมายังรองทันค่ะ โอ้แล้ววางมาลูกนี้ ตีส่วนขึ้นไปก่อนค่ะมาริกา อยู่ที่โปรเฟกตั้งให้ทัดดาววางลึกมายังเหนียวค่ะสุพิม3 เมตรหยอดมาค่ะ ทัดดาวอัดฉลับบล็อกไปค่ะโอ้5 เท่ากัน ปรินจิต ลูกนี้ ยังนำอยู่นะคะ6-5โอ้โห มีทุกรูปแบบอะโปรเฟก สองเข้ามาตีลูกนี้ยังเก็บได้ค่ะโปรเฟกได้สวนค่ะสุธินา อัดมายังเก็บทันค่ะสุพิม ขวาตีไม่ได้แล้วนะคะ โปรเฟก ไหลมาลูกนี้ บอลเสิร์ฟของเกวลิน ยกมาข้างหลังอัดลูกนี้ยังเก็บกันทันค่ะโปรเฟกอลิสาตีมาติดบล็อก ยังเก็บกันได้มาที่สุธินาโอ้สู้มาลูกนี้ ติดกนิกาค่ะ มาริกาเอาข้ามมาก่อน โอ้ระวางลึกมาข้างหลัง ต้องโยนข้ามมาค่ะบุยครั้งกับสุพิมเลือกมาที่มาริกาอาจฉลับบล็อก วัชริยาเซิร์ฟ บอลสั้นมาได้เหมือนกันค่ะรุ่งฤทัย หนีห่างออกไปอีกนะคะ ขยับมาเป็น 11-12 ค่ะโปรเฟกลงมาเสิร์ฟพารุ่งฤทัย ไหลมาค่ะปื้มจิต ได้ใส่เน้นๆค่ะ20-15 นะคะอลิสาฉีกมาลูกนี้ยังเหนียวค่ะสุพิม เอาจังหวะไม่ได้ค่ะเอาค่ะโอกาสของโปรเฟก เลือกมาที่อลิสาติดบล็อกได้บุกอีกครั้ง เปลี่ยนมาที่สุธินา ฉลับมายังเก็บได้ค่ะ กานิกาสวนคืนโอ้ติดสุจิตยา เอาข้ามมาก่อนค่ะ สุพิมให้กานิกาอาจฉลับบล็อกแล้วลงค่ะ ตาเสิร์ฟต่ออลิสาอัดมาโอ้แรงไปค่ะลูกนี้ เจออีกครั้งค่ะสุทัศตา ก็ได้สวยเล่นสั้นมาโอ้ตีไม่ผ่านบล็อกค่ะทางรุ่งฤทัย แล้วสุดท้ายค่ะเป็นสุพีมนะคะชนะไปได้ค่ะในเซตที่4ค่ะ 25-15 คะแนนค่ะสรุปผลการแข่งขันนะคะสุพรีมชลบุรีเทคเอาชนะ Perfect RSUVC ไป 3-1 เซตค่ะ 25-14 27-25 21-25 และ 25-15 คะแนนค่ะ